โฮมโปรเปิดใหม่ครับ เคลื่อนโฮมโปรวะครับนี่ อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีพระประแดงเนี่ย ขึ้นชั้นสองเลย มาดูสินค้ากันก่อนวันนี้จะเอาอะไรดี เดี๋ยวได้ตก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 โอ้ หมื่นบริกไบรท์ จักรยานมีแต่งามๆ คันละสองพันกว่าบาท เมียหายไปทางไหนล่ะ หายไปเลยแวบๆ โอ้มันไม่ก็สะอาดสะอาดเลยนะ สินค้าทั่วไป ภรรยาหายไปแล้ว เจอพอดีเจอพอดี <laughs> มือนี้ใส่สุดสีชมพู ไว้หวานไว้หวาน จะเอาอะไรดีวันนี้เราจะเอาอะไรดี มาดูสินค้าก่อน นี่เลย ที่กดสบู่แบบออโต้โอ้ สี่ร้อยกว่าบาท ครับครับครับ ซื้อของถูกแบบนี้หาของถูกไปใช้ โฮมโปรโฮมโปร อันนี้มันยังไง อืม ชั้นวาง สบู่ชั้นวางของในห้องน้ำ ห้าร้อยถึงสามร้อยถึง เก้าร้อย เครื่องอะไรนะ เอา ภรรยาคอยหายไปไหนอีกเลย โอ้ อ่างน้ำวน อ่างน้ำวนยี่ห้ออะไรเนี่ย อัครา น้ำวนอากาศ ราคา เก้าพัน เก้าหมื่นสองพันโอ้ แต่น้ำวนแห้งดีครับ อ่างอาบน้ำ เก้าหมื่นกว่าบาท สวยอยู่ อันนี้มาท่านวนเบิ่ง นี่แสนกว่าบาท แสนสอง ไอสปา นี่เป็นห้องอาบน้ำครับ สองหมื่นกว่าบาท ไอสปานั่นยี่ห้อไอสปาโอ้ยราคาสามพันกว่าบาทกับพี่ตัวนี้ เออก็ดีว่ะ เป็นประตูประตูเลื่อนบ่เนาะ ฉากกั้นน้ำ ห้องอาบน้ำ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ของอาบน้ำเป็นโซ่ไว้เป็นของไอสปา แบบ สั่งตัดส่งใน สิบสี่ วัน ราคาเกือบหมื่น แล้วอันนี้เป็นกุญแจล็อก บลูทูธไฟฟ้า โอ้พัฒนาการไปไกลเป็นใช้บลูทูธก็ได้ใช้บไฟฟ้าก็ได้ครับ ราคาหมื่นกว่าบาท เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ด้านบน เราจะมาดูเครื่องใช้ไฟฟ้ากัน อันนี้เครื่องออกกำลังกาย ฟิตเนส ฟิตเนส fitting ราคาหมื่นกว่าบาท fitness training สองหมื่นกว่าลู่วิ่ง มีจักรยานด้วย งั้นเราขึ้นไปชั้นสูงกันดีกว่า ชั้นบน ชั้นบน เออ นี่ไง นี่ไง ที่ตามหาอยู่ เครื่องเชื่อมไฟฟ้า สี่พันห้า ไปชั้นบนดีกว่า ไปกันเลย ชั้นบน อีกชั้นหนึ่ง ชั้นที่สาม บันไดเลื่อนอีกละ เอา เป็นบันไดเลื่อนครับผม เดี๋ยว เอาแค่นี้กันครับ แล้วไปชั้นสามค่อยพอกันอีกช็อตหนึ่ง ครับผม